เดี๋ยวไปสิ
รูปนี้นะคะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ไอซ์จะทำเฮ้ยแม่รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลง
ไหนดูที่ดูที่ เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วของเดิมยังไม่หมดเลย เอาแล้วเอาแล้ว เจอแล้ว ณิลาแม่ถ่ายรูปคู่กับผู้ชายคนอื่นนะ
อุ้ยพ่อถ่ายรูปคู่กับผู้หญิงเยอะมากนะ เฮ้ย อันนี้นี่นะเธอนอกใจฉันช่วงหนึ่งเพราะไอ้นี่เลย ยังไงกันนี่ใครเนี่ย
เฮ้ย
ไว้
สวัสดีครับอ่ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
Icebank Diary ค่
เน
อ่าโอเค
ะ
อะ
วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปย้อนอดีตกันอีกแล้ว
ครั้งที่แล้วเนี่ย เราดูคลิปแต่งงาน
คราวนี้จะเป็นอดีตที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนิดนึง เพราะว่าเราจะพาทุกคนย้อนอดีตไปตั้งแต่รูปแรกใน IG ที่เราลง ดูซิว่าคราวนี้จะมีบ้านแตกไหมเออ
เอ๊ะเอ๊ะอะไรอะขโมยซีนอีกแล้วอะนิลาขโมยซีนทุกคลิปเลยอะลูก
ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมพวกเรานั่งเบี้ยวๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูหน้าจอมือถือพร้อมๆกับเรา ตรงนี้เลยไป
เรามาดูอินสตาแกรมของพ่อแบงค์กันค่ะ โอ้พ่อแบงค์เนี่ยนะ ก็ค่อนข้างที่จะลงรูปภรรยากับรูปตัวเองเยอะ เพราะว่านั่นแหละที่เขาว่ากันว่าสามีดีเด่นนะคะพ่อแบงค์เนี่ย
การเลื่อนไปถึงรูปแรกนี่มันยากมากเลยนะ หน้าแม่ไอซ์เริ่มเด็กลงเรื่อยๆแล้วนะครับผมตอนนี้ โอ้หุยสุดแล้วอะแล้ว
นี่คุณแม่เลื่อนมาสองนาทีแล้วนะคะ ของพ่อแบงค์ยังไม่สุดเลย
เราจะมาเริ่มดูกัน เฮ้ย เหมือนหนูปะรูปนี้เหมือนหนูปะ
อุ้ยเธอฉันไม่เคยเห็นรูปเธออะไรแบบนี้เลย
เหมือน มาดู มาดู
นี่ลงแคปชั่นว่าอะไร ปากเหม็น
นี่คือปี 2011 นะพ่อแบงค์
โอ้สิบปีแล้วนะฮะ รูปนี้หน้าเหมือนณิลาตอนนี้เลยอะเหมือนป้าไหนไหนขอไหนขอให้พี่ๆดูหน่อยจองข้างหนูลองยื่นหน้าดูสิ เออเออ พอแล้วพอแล้วอ่ะ
นะ
ต่อไปนะเลย
อุ้ย นี่นะคะพ่อแบงค์โอ้โห แคปชั่นเขาเขียนว่า all state เธอ เอ้ย ปี 2011 เหมือนกันเลย นี่แต่งตัวใส่กางกงกางเกงพับขา
ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงปีที่น้ำท่วมพอดี
อันนี้พูดจริงหรือมอย
มอย สมัยก่อนศิลปินเขาจะมีชุดคอนเซปต์ อ่ะ ไปต่อดีกว่า นี่พอเจอรูปแม่ โอ้ เซ็ก
อ่า
ซี่มาก สมัยก่อน
อันไหนแม่เหรอคะแม่
อ่ะให้ถ่ายให้ตรงไหนแม่คะ
หนูคิดว่าตัวนี้
อันนี้นะ ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวเขาเสม็ดข้างขวานี่คือเอ็มนะ ไปต่อที่รูปนี้เลยนะคะพ่อแบงค์แต่งตัวเป็นอะไร อันนี้คือเม็ดแตงโมป่ะคะเนี่ยสองอันเนี้ย
ใช่ สมัยก่อนชอบกินโอ้แม่ก็แต่งตัวเป็นโจ๊กเกอร์ไง ไปถ่ายงานที่สยามแบบให้คนจำไม่ได้อะ
ก็ถือว่าแปลกดีเพราะพ่อแบงค์เป็นคนไม่ค่อยแบบยุ่งอะไรกับหน้าตัวเอง มาเดี๋ยวเราไปต่อ
แต่สมัยนี้พ่อไม่แต่งหน้าแล้ว
มีลูกแล้วก็มีคุณแม่แล้วไงพ่อไม่ต้องแต่งหน้าไปโชว์สาวที่ไหนแล้ว ว้าวนี่
ไอ้ยะมารูปนี้เลยบางกอกกังฟูโหรักยิ้มพิมพ์ใจนะ พี่เขากดยิ้มแทบทุกรูป
จริง ๆ ไม่ได้กดรักยิ้มนะ
เธอเป็นคนชอบยิ้มอย่างนี้ไง
ยิ้มจุดมีจุดด้วย
แล้วนิลามีรักยิ้มปะนี่
ได้เพราะ
ตรงนี้ก็มี นี่ไง นี่ไง มีรักยิ้ม
นิลามีรักยิ้มแบบคุณพ่อด้วย
มีข้างนี้ไปต่อดีกว่า เอาแบบขอมันๆนะนี่พ่อเจอแล้ว
มา
พ่อเริ่มเห็นรูปแม่ในไอจีอะ
จริงเหรอ
ครั้งแรกๆอะคือรูปแถวๆนี้ ใส่กระโปรงตัวนี้ใส่กางเกงขาสั้นตัวนี้พ่อจำได้เนี่ยใส่หมวกแบบนี้แล้วพ่อก็ไม่ไหวเว้ยว่าพ่อเป็นคนมองคนที่ขา
เจอเมื่อไหร่
ชอบคนขายาว
ฮ่าเขินเลย
จะถึงยังนะ ที่เราเจอกันวันแรกอะโอ้ใช่ มันไม่มี นี่รูปนี้เราไปเที่ยวด้วยกันแล้ว
ใช่แต่มันออกมาอีกนี่รูปที่เจอวันแรกคือรูปนี้ขึ้นไป ผมสั้น แล้วก็ไปหาพิงกี้ที่บ้าน รับพิงกี้เสร็จปุ๊บไปกินข้าวกับเธอ แล้วก็ไปเจอเอ็มเลื่อนไปไกลมาก
ไม่ใช่ พ่อจะเลื่อนหารูปที่เจอพ่อวันแรกมีรูปพ่อคู่กับแม่ในไอจีนิลาเขาตามหาว่าเอ๊ะทำไมไม่มีรูปคุณพ่อเลย
เออเออเออ
จะบอกว่าไอซ์นะครับ ตอนสมัยคบกันแรกๆพอเขาทะเลาะกับผมเขาชอบลบเนี่ย
เก็บไว้ทำไมอ่ะลมไม่ดี
แหม แล้วที่รูปในไอจีไม่มีรูปเลย หายไปหมดเลยอะไม่มีรูปคุณพ่อเลย มันเลยถึงรูปคุณพ่อเนี่ย
เดี๋ยวก็เจอ
โอ้นอนสบาย อันนี้เราไปเที่ยวทะเลด้วยกันครั้งแรกแล้วนะ
อ๋อ สวยอ่ะ
เลสซีหัวหินเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลีลาดูพ่อดิ
ไอ อ่าธรรมดา
เว้ยชอบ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 ลีลาชอบ คุณพ่อเป็นอะไรคะลูก
แล้วพ่อเป็นไร
แดคูล่าแล้วหนูไม่ต้องใส่ฟันดินนะ
หมาหนูก็มีเหรอ หนูก็มีฟันเคี้ยวใช่ไหมเอ้ยพ่อเจอรูปขอแต่งงานแล้วว่า วันที่คุณพ่อกับคุณแม่ขอแต่งงานกันก่อนที่จะมีณิลลานะ
ค่ะ
คุณพ่อก็ขอคุณแม่แต่งงาน แล้วก็เป็นวันเกิดของคุณแม่ แล้วทุกคนก็แต่งตัวธีมตัวการ์ตูน คุณตาก็มาด้วย คุณตาแต่งตัวเป็น แม่เป็นเจ้าหญิงอะไร
แจ็คมิน
เอ
เออ
อ นี่รูปนี้เป็นยังไง รูปที่มีคุณพ่อรูปแรกตั้งแต่พ่อเลื่อนมา
แต่ว่าเป็นรูปที่มีหลัก
เห็นแต่มือเพราะ
เมื่อไหร่แล้วแขน
แล้วก็แขนเลยพ่อแต่งตัวเป็นอะไรให้ทาย
เจ้าชาย
เอ้
เฮ้ย
ยนี่เราดูได้ไงอ่ะ
แล้วรู้ได้ไงเนี่ย
รู้จักเขาก็รู้แล้ว
ดูจากคอก็รู้เลยเหรอ
เฮ้ย ฉันเจอรูปเธอที่มีรูปฉันแล้ว นี่ รูปแรก วันที่ 6 มีนา
เออ
2013
แม้ว่าพ่อไม่เคยลบ
เที่ยวไปเที่ยว
เออวัยรุ่นซิ่งนะ
เออ เดี๋ยวมาที่รูปนี้รูปคู่อีกรูปหนึ่งนี่ รูปนี้รูปนี้พ่อพาไปเที่ยวรูปคู่
เออ พูดถึงอะตอนที่คบกับไอ้แรกๆอะชอบไปเที่ยวหัวหินกันบ่อยมาก
เออปั่นจักรยงจักรยาน เฮ้ย อันนี้นี่นาที่ว่าเธอนอกใจฉันช่วงหนึ่งเพราะไอ้นี่เลย
อะไรเนี่ย หน้าเหมือนพ่อจิ๊บเป่ง
เอมเอมมึงหน้าเหมือนพ่อมากสวยไหมคะ
เออ แล้วเอาแล้วเจอแล้ว รูปคู่รูปแรกที่ทุกคนจะได้เห็นใน IG ของไอซ์ก็คือ รูปไอซ์ท้องไปเลยนะครับผมเย้
อยู่ในท้องคุณแม่นะคะลูก
แม่เจ็บตอนแม่ตอนที่หนูดิ้น
ไม่เจ็บหรอกค่ะ
ถามแม่
ไม่เจ็บหรอกค่ะ
นอนทับ
เอ
หนูหนูอยู่ในท้องคุณแม่แล้วนะรูปเนี้ย
อ ของแม่เหมือนกันนะคะ เจอรูปแรกที่พาพ่อแบงค์เข้าบ้านไปเจอตะค่อม
เอ้ย
เฮ้ยนี่วันที่ 18 มีนาคม
แต่ตอบคำตอบมาว่าอะไรคะ
แต่เขาก็บอกโอเคค่ะ
ถ้าสมมติว่าณิลาโตขึ้นจะพาผู้ชายมาหาพ่ออย่างงี้ไหม
มา
เยี่ยมและรูปคู่รูปแรกระหว่างพ่อกับณิลาก็คือ รูปนี้
อ่า
อ่า
รูปนี้
ยังอยู่ในท้องอยู่เลยโอ้เมื่อไหร่จะออกมาสักทีนะ แต่พอออกมาปุ๊บเป็นไง เมื่อไหร่จะเข้าไปสักทีนะ กลับเข้าไปได้ไหมกลับเข้าไปเถอะและรูปครอบครัวรูปแรกของพวกเรานะครับ รูปนี้ นี่
โอ้
หนูเคยเห็นแล้วหนูเคยเห็นแล้ว
อันนี้นิลาออกมาวันแรกใช่ไหมพ่อ
ใช่
ว่าพ่อลงวันที่ 10มกราคม2015 เอ้ยพี่นิลา
นี่คือวันเกิดของหนูเลยนะ 4 มกราคม2015 เนี่ย ดูดิ
ตอนเด็กน่ารักมากโย
แล้วตอนนี้อะ
โอ้ยก็ยังน่ารักอยู่ โอ้โห เซ็กซี่ถ่ายรูปอย่างนี้ลงไอจีเหรอเธอนี่มันยั่วยุนะเนี่ยทำไมว่าดูรูปนี้ นี่คือแบบว่าเหมือนหนุ่มสาวฮ่องกงเลยแม่อยากไปเที่ยวอะครั้งแรกที่ไปกับแบงค์สองคนไอ้กับแบงค์เนี่ยรูปคู่กันเยอะมากเลยนะพ่อแบงค์นี่รูปนี้รูปคู่อีกแล้วไปเที่ยวหัวหินอีกแล้วจ้า
เลยนะครับ อ่ะ มาดูของพ่อดีกว่า ไปหารูปพี่นิลากัน
โอ้ยนี่ลารูปนี้น่ารักมากแบงค์เอ้
เด็กที่ไหนเนี่ย
ยนี่ลาเหมือนบอยมากเลยอ่ะลูก
เด็กที่ไหนเนี่ย
หนูชอบรูปภาพนี้มากกว่า
ไหนคะอ้าดูหน้าดิ
นี่ ตาโต แล้วก็มีชื่อรูปว่าแบร่แบร่แบร่ไหนทำทำทำหน้าเหมือนในรูปสิ
แบะแบะแบะ
อ๋อ
อมน้ำ
เม้มปากเม้มคอ
ของฉันยังอยู่ที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันอยู่เลย
นี่ดูดิสิ
ไปกับพี่เป๊กไปกับพี่เคนวงซิลนะ
เออ
ดูแบบโหพ่อแบงค์โชว์กล้ามอื้อหือนิลา
อืม โทษทีโทษทีกล้ามใหญ่กล้ามใหญ่
นิลา
พ่อเลย
อืมโอ้โห พี่นิลานี่ลูก พ่อจริงๆ
อืมกล้ามใหญ่เหลือเกินดูดิเหมือนตัวการ์ตูนเลยอะ
โหนิลาน่ารักมากลูกแม่
ตัวการ์ตูนน่ะอ่า
ไม่เจอรูปภาพที่หนูชอบ
คุณพ่อค่ะ คุณพ่อค่ะคุณพ่อใส่วิกเหมือนพี่ลาไหมคะลูก
เหมือนไหม
แต่หนูมีอะไรจะให้ดูค่ะ
อุ๊ย
หุย
นี่ไงพ่อแบงค์นิลาโตเป็นสาวเนี่ย เดี๋ยวพ่อแบงค์ก็ต้องไว้หนวดละ
ใช่ เพราะว่าพ่อเนี่ย จะพกปืนไว้ที่บ้านเป็นปืนอันใหญ่มาก ถ้าเกิดว่าใครยุ่งลูกฉันแล้วก็ฉันจะจัดการมันด้วยปืนด้ามนี้
เฮ้ย นี่ไง รูปคุณพ่อถ่ายกับตาคะอ๋อคุณพ่อหล่อ
อ๋อ
อ่ารอป้ารอป้า
ไหม
เมื่อกี้เห็นแต่แขนแต่ตอนนี้เห็นหน้าแล้ว
รอป้า
เห็นตัวเองของนิลาน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ผมทรงอะไรครับเนี่ย
ฝึกว่ายน้ำเหรอ
ดูดูพี่ลาพี่ลาซอยขาใหญ่เลยครับลูก
เออ ฝึกว่ายน้ำแต่ก่อนนะ
ดูลูกคุณพ่อคุณแม่ต่ออันนี้รูปคู่กันแล้วดู
เออเป็นไงไม่ธรรมดา
ตอนนั้นพ่อแอบยิ้ม
เติมมา
เขินใช่ไหม
เขินเจ้โอ้โหถ่ายกับแม่แม่สวยอะสมัยก่อนอะอะไร
เดี๋ยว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 
อะไรไม่เหรอ
หนูอยากดูรูปไหน อ่
อ๋อ
ดูแต่รูปตัวเองอะ
ยดูแต่รูปตัวเองเป็นเด็กหลงตัวเองนะคะ
ดูดิโอ้โหดู
หนูนึกว่าแม่นอน
เมื่อก่อนอ่ะ มีที่นอนแบบเนี้ยใช่ป่ะแล้วก็หนูก็นอนคนเดียวในเปลแบบนี้นะแต่ก่อนเราอยู่คอนโดกันนะฮะ
เออ ค่ะ
เราไม่มีบ้านกันนะฮะ
เราเพิ่งมีบ้านตอนที่รู้สึกว่าณิลลาตัวโตเกินไปที่จะอยู่คอ่นโดแล้ว
ใช แล้วก็เขาก็ควรที่จะต้องมีพื้นที่ในการเล่นของไอซ์ค่ะ รูปที่ผู้ชายสวมแหวนแต่งงาน เฮ้ยแม่รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกู
เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วของเดิมยังไม่หมดเลย
ดูนี่พ่อแบงค์นะสวมแหวนแต่งงานให้แม่ไอซ์นะคะ พี่น้องนินสวยไหมคะ
เอ
คุณแม่สวยไหมคะ
อ
นี่แข็ง
ไหนเลื่อนไปสิ
รูปนี้นะคะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ไอซ์จะทำ
ไหนดูที่ดูที่ รูปอะไรอ่ะ <laughs> ณิลลาเป็นไง เป็นไงดูไว้นิลาดู
คุณแม่ไหว้คุณพ่อ แต่คุณแม่ไหว้สวยมากไอไหว้แบงค์แบบอย่างสวยงาม นิ้วนี่เรียวและเรียงอย่างดี
ไม่เห็นเคยว่าอีกเลยตั้งแต่ตอนนั้นมานะ
อุ้ยอุ้ยพ่อถ่ายรูปคู่กับผู้หญิงเยอะมากนะ ยังไงกันนี่ใครเนี่ย คนนี้เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กเลยนะ ชื่ออะไร
ป้าจิ๊บ
อ้าวจะกินน่ารักเปล่า
หนูหนูจำหน้าไม่ถูกเลยอะนี่คือใครเนี่ย
ครับ
อุ้ยพ่อแบงค์ลองรูปลูกสาวครั้งแรกโอ้จมูกกับคาง
เออ
แต่ตอนเนี้ยณิลาชัดเจนมากเลยนะพ่อแบงค์เรื่องคางเขาแบบแหลมแหลมรักมาก
ใช่
อุงมา
อ่า
ก อุงลู ก อุงลูกทั้งวันอ่ะวันวันๆไม่ทำอะไรอุงแต่ลูก
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โอ้เอ๊ะ
อืมจับไม่ใช่จับหัวอ้าวอยากดูเนี่ย
อันไหนคะอ่าเดี๋ยวทำพร้อมกันสิ
เ
อ่ะ
ฮึบ
บูมแมลงบูมแมลงบูมแมลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อมีเสียงด้วย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ พี่ณิลลาบีบ
เอ้
ี
ย
นี่ไงหนูเห็นลูกเลยเด็ดแล้ว
อ่ะ อ่ะ อันเนี้ยเด็ดพอไหมล่ะ
อ้าวหนูเห็น
เอ้ยดูดิที่แม่เจอว้า
อันนี้เด็ด นี่นะคะ คุณตาคุณยายอยากให้ณิลลานะคะ คิ้วเข้มนะคะ
อืม
ผมข้างหน้านี่ก็ยาวดกดำโอ้
อ่า
ยไอ้เต้ารักเอยเตยหอมมาก จับลูกประกบหน้าตัวเองนะคะ
ไอ้เล่น
ลูกยังหอมไม่เป็นแต่ว่า <laughs> ลูกยังหอมไม่เป็นหรอก
เอาตอนนี้หอมเป็นแล้วหอมหน่อยหอมโชว์หน่อย
อ้าวหอ
อ่า อื้อหือเบาๆค่ะลูก
โอ้โห
อ๋ออันนี้ใคร อันนี้ใคร
ไม่ของพ่อ
คุณย่า
อ่า
นะคะ
น่ารัก
อ่ะดูดูดูเฮียเขาหน่อยดูเฮียเขาหน่อย
ว้า
เน่เป็นไงเป็นไงไปโทนะแต่ก่อนพ่อมีความฝันว่าพ่ออยากเป็นนักร้อง
เฮีย
พ่อก็เลยไปถ่ายหน้าคาเฟ่
คาเฟ่สมัยก่อนก็คือเขาก็จะติดรูปนักร้องที่มีอยู่ในร้านเนี่ย ไว้ข้างหน้า
ใช่แล้วเราอะความฝันวัยเด็กอะไม่ได้อยากเป็นนักร้องขึ้นบนเวทีนะ
ข้างหน้า เออ
อยากเป็นนักร้องคาเฟ่
เพราะว่าเห็นมาอะไรใช่ป่ะ
ไม่ใช่ เพราะว่าอะไรป่ะ อยากดูตลกฟรีเว้ยแต่ก่อน ตอนนั้นพ่ออายุเท่านินลาอย่างเงี้ยเขาไม่ให้เด็กเข้า แล้วพ่อก็ขอพ่อกับแม่ว่าทำอะไรก็ได้อะช่วยแบบว่าให้พ่อเข้าไปดูหน่อยได้ไหม
เอาพ่อเข้าไปในกระเป๋าไหมแล้วลากเข้าไปใช่ไหม
เอออันเนี้ยดีมาก
ใช่พ่อก็เลยได้โผล่ออกมาแล้วก็ดูอะไรเนี่ยนิลา เออ
เออ อ่ะ ทุกคนทายให้แม่ทีว่าใครเป็นใคร
หนู หนูขอ
รูปซ้ายกับรูปขวาหนูว่าไหนเป็นรูปพ่อ รูปข้างล่างด้วย รวมสามรูปอันไหนรูปพ่อ
รูปร่างหนู
อ๋อเป็นหนูใช่ไหมแล้วรูปข้างบนข้างขวาเป็นใคร
พ่อ
อ่ะ แล้วข้างซ้ายอ่ะ
ข้างซ้ายเป็นใคร
แม่
เออ เดี๋ยวค่อยเฉลยไปต่อ
อ่า ทุกคนทุกคนอยากรู้เหมือนกันใช่ไหมอ่าถ่ายถ่ายมาแล้วครับ แล้วเดี๋ยวผมไปเฉลยนะ
ทายมาทายมาเดี๋ยวไปเฉลยดูหลังๆ
ไม่น่ารัก เอาอีกแล้วดูแต่รูปตัวเองอีกแล้ว
เอ้ยที่จะดูรูปตัวเองพอแล้ว เดี๋ยวเก็บไว้ดูที่ช่องอะไรคะที่ช่องอะไรบอกพี่
บอกพี่พี่
เนลานิวลาค่ะ เดี๋ยวดูรูปในช่องหนูนะคะพ่อแม่หนูบ่นแล้วค่ะหาว่าหนูหลงตัวเองค่ะ
เธอเคยเจอพี่หนุ่มด้วยเหรอ
ใช่แต่สมัยพี่หนุ่มทำรายการอยู่ช่องแปดเลย
ช่องแปด ของเราในรูปอินสตาแกรมไอแบงค์ส่วนมากก็จะเป็นไปเที่ยวทั่วไปนะคะ เพราะเราชอบเที่ยว รูปนี้ไหมเนี่ยรูปนี้นี
อ่า อันนี้
่แบ็ควานิลานะคะ มีพี่กราฟ พี่โดม แล้วก็พ่อแบงค์โอ้โหพ่อแบงค์ที่ฉีดโบท็อกซ์มาปะเนี่ย
ใช่
จริงปะ
ถ่ายปกไง
ดูเชิดเนาะ
มันมีนวัตกรรมที่เรียกว่า retouch ไงแม่
อ๋อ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 
มีนั่งดีๆสิคะลูก
หนูอยากให้พ่อก่อนอ่ะ
อ่ะโอ้โหก็ไม่บอกอ่ะไม่อยากให้พ่อกอด
พ่อเอามานั่งตักสิ นี่ทำงานกับคุณตาด้วยเนี่ยพี่ลาทำงานกับคุณตาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เนี่ยคนเนี้ย
อ๋อจำได้แล้วที่ในเคสโทรศัพท์หนูก่อนเลยหนูก็งงอ๋ออันนี้นี่เอง
อ๋อในเคสแบบพี่ตาอ่าพี่ณิลามีลูกกับคุณตานะ เอาพ่อขอรูปคู่กับไอเอหน่อย
เนี่ย
ตอนนี้ไอเอน่าจะสองร้อยกิโลเนี่ย ใครเป็น FC ขาเบียดดูดิ
แต่แต่ตอนนี้เอ๊ผอมแล้ว
แต่พ่อหล่อเลยเนี่ยรูปเนี้ย
ธรรมดา พ่อเราตลอดการอยู่แล้วใช่ทุกคนเออ
อุ้ยไม่แต่พ่อหล่อสู้คนน่ารักคนนี้ไม่ได้อุ้
อุ้ย
ย
อดใจที่จะไม่ดูรูปลูกไม่ได้จริงๆ
เออมันอดใจไม่ดูรูปมินลาไม่ได้เพราะว่า เราก็อัดเต็มให้ลูกเราเหมือนกันเนาะเธอ
ณิลาแม่ถ่ายรูปคู่กับผู้ชายคนอื่นนะ
นี่ลุงอะไรคะเนี่ย ลุงเต็กอะ
เอาแล้ว
ลุงเต็ก
เรียกลุงเรียกลุงเต็กว่าลุงเต็กนะฮะ เอาพ่อแบงค์พ่อแบงค์ดูนี่หน่อยพ่อแบงค์นั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปทำงานกับตาค่อม
นะฮะ
เออ ไหนดูสิ <laughs> เออ เรียกเรียกวินมาแล้วเป็นพ่อขับมารับเราแทนอะตลกเหมือนกันนะ
เออ กลับมาบ้านแบงค์บอกว่าเธอเธอฉันไม่นั่งรถมอเตอร์ไซค์กับพ่อแล้วนะทำไมหรอ
พ่อขับรถเร็วมากเลยอะสวิสวะมากคือรถเขาจะเป็น X Max ใช่ไหมคันมันใหญ่มาก แต่ว่า
เออ
ตัวเขาจะขับเหมือนเป็นมอเตอร์ไซค์แบบคันเรียวๆเล็กๆอ่ะเขาขับแบบปุ๊บปุ๊บเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกเลี้ยวอะไรแบบขับเร็วมาก
อืม
ก็คือหลังจากนั้นคือไม่กล้านั่งเลยนะ
ทำไมมีแต่ไอ้ต้าวะ โทรศัพท์แบงค์อะ
นี่โทรศัพท์แม่ก็มีแต่ณิลาเต็มไปหมดเลยฮะเพราะหารูปอย่างอื่นไม่ได้เลยอะ
พอ ใช่คุณแม่ก็หารูปอะไรไม่ได้เลยนอกจาก
พ่อหนูแอบชอบลูกนี้มากกว่า
อ่ารูปไหนคะ
เนี่ยอดทนไม่ไหวเลย
โอ้โหอดทนไม่ไหวดูตัวเองแล้วอดทนไม่ไหวเนาะ
อ๋อแต่งตัว อุ้ยรูปนี้นะคะ เป็นไง ชอบไหมตัวเองอะ
น่ารัก
เป็นสาวสาวเกาเลยนะคะ
กันตร
เกาลัก
ี
มาดูไอจีคุณแม่บ้างมีรูปเดียวคุณพ่อเนี่ยใน
คุณพ่อแสกกลางนะคะ คุณพ่อแสกกลาง
ฮะ
นี่คุณแม่ไปเที่ยวกับคุณพ่อนี่ที่ไหนคะเนี่ย
โอ้
อันนี้ที่ไหนรู้จักอันนี้ไหม เดี๋ยวแม่จะพาลากลับไปเที่ยวที่นี่โอ้ยรูปนี้น่าดูป่ะ
โอ้ย
โอ้
แต่พุงยังผอมอยู่
ย เออ นี่ผูกเป็นไง
อันนี้เป็นไง
เออลูกคุณพ่อกับคุณแม่นะค
อ่า
วันอาทิตย์สวยมากอะ
ะ สวยไหมคะ
พระอาทิตย์สีอะไร
เหมือนแสงคนละสีกันเลย
อืมมันแบบมันมีหลายสีมาก
แสงคนละสี
มีสีม่วง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีส้มใช่ไหม เดี๋ยววันหลังพาพี่ณิลลาไปดูนะคะ
เป็นเรนโบว์
อืมคืออย่างยุคแต่ก่อนเนี่ยเราจะมีสมุดที่เราจะเอาไว้เก็บพวกรูปที่เราถ่ายออกมา
ค่ะ
แล้วมันก็จะเป็นใบๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ใบๆแล้วก็แปะแล้วก็เอากาวทับอัน
แล้วพอมานั่งดูเออช่วงนี้เราอยู่บ้านกันอยากให้ครอบครัวมีความสุขเพิ่มกิจกรรมกันมากขึ้นก็ลองไปเปิดพวกแบบว่ารูปเก่าๆพวกนี้ดู แล้วก็ย้อนไปดูเรื่องราวต่างๆ ที่มันผ่านมาพอมาถึงปัจจุบันมันจะเป็นเรื่องความทรงจำดีๆทั้งนั้นแล้วก็คลิปต่อไปจะมีการเปิด
นะคะ ค่ะ
IG ของณิลลาด้วยอ่ะ
เออไปอีกรอบ
ที่ช่องอะไรคะ
มินลานิวลาค่ะ
ค่ะ
โอเค
ก็ช่วงนี้นะคะ เราก็จะเริ่มทยอยลงคลิปของณิลลานะคะ ซึ่งเป็นคลิปของเด็กเนี่ย ไปในช่องของณิลลา
ถ้าเกิดอยากดูแบบความใสบริสุทธิ์ของเด็กคนหนึ่งที่แบบว่า
โอ้โห
ไม่มีการคิดถึงเรื่องที่ไม่ดีเลย อยากดูแต่ความแบบดีเท่านั้นอย่างเงี้ยเราแนะนำให้ทุกคนน่ะไป
ไม่น่าจะมีนะพ่อแบงค์
Subscribe กันนะครับ ที่ช่องสี่ยอดกุมารนะครับแฮ่ไม่ใช่ช่องนิลลาลินวลาครับผมเออ
โอ้ ค่ะเอาละสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราสามคนนะคะ ก็ขอลาไปก่อนทุกคนอย่าลืมกด
like
กด
กดแชร์
กด subscribe ช่อง IceBank Diary ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยนะจ๊ะ
ไปแล้วค่ะ
ครับ บ๊ายบาย ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา 3 คน กดติดตามช่อง icebank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย